สวัสดีครับพวกผมสุดเขต Sapae Sapa อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับผมพาทุกท่านมาที่จังหวัดขอนแก่นครับคุณผู้ชมครับ เอ่อถนนเส้นนี้เป็นถนนเอ่อเส้นที่เราเดินทางจากอุดรลงมาที่ขอนแก่นนะคุณผู้ชมนะ ก็จะเจอกับ ปั๊มเอ่อคาลเท็กซ์ปั๊มหนึ่งนะครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับคุณผู้ชมครับผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ย่านๆเอ่ออำเภอน้ำพองนะนะครับถ้าผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เอ่อสืบเนื่องจากคลิปก่อนนู้นนะมาหลายเดือนก่อนที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ที่เราเดินทางไปที่อำเภอนากลางกันนะครับคุณผู้ชมครับจะเจอ ปั๊มคาลเท็กซ์อยู่ปั๊มหนึ่งที่มียานอวกาศนะคุณผู้ชม ที่เป็นกระสวยอวกาศนะครับ มาวันนี้ผมพามาอีกแห่งหนึ่งครับเป็นปั๊มคาลเท็กซ์เหมือนกันที่มีคล้ายๆกับหอไอเฟลนะคุณผู้ชมนะผมพยายามหาข้อมูลยังไงก็ไม่เจอนะ <laughs> ว่า การออกแบบ ปั๊มนะฮะแต่ละปั๊มเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรเนาะนะครับก็น่าจะเป็นคอนเซปต์ที่ ทางปั๊มเขาสร้างขึ้นมานะฮะ ก็ ดีฮะนะครับเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ ปั๊มเนี่ย มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเนี่ยครับถึงแล้วนะคุณผู้ชมนะ เป็นปั๊มที่น่าใช้บริการมากนะครับเอ่อ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำร้านอาหารนะครับรวมไปถึงห้างสรรพสินค้านะฮะมินิมาร์ทพูดงี้ดีกว่าฮะมินิมาร์ทเล็กๆก็มีเหมือนกันนะครับมีศูนย์อาหารด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีลานจอดรถที่กว้างขวางนะคุณผู้ชมนะ มีรถจอดได้นะครับ อ่าสุดยอดมากเลยนะครับสำหรับปั๊มนี้นะ ก็เป็นอีกปั๊มหนึ่งครับที่ผมสะดุดตาหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ว่ามาทีไรก็อยู่เลนขวาฮะผมจอดไม่ได้นะครับมารอบนี้ก็เลยตั้งใจที่จะ จอดตั้งแต่แรกนะครับก็เลยชิดซ้ายมานะครับคุณผู้ชมครับ นะครับข้างหน้าเนี่ยฮะโอ้โหผมว่ามันต้องเป็นหอไอเฟลนะคุณผู้ชมว่าไหมฮะ <laughs> นะครับก็ถ้าจะสังเกตดูเนี่ยนะฮะหลายๆปั๊มก็จะ สร้างมาไม่เหมือนกันนะครับแต่ละที่แต่ละแห่งก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็อย่าลืมมาแวะใช้บริการปั๊มนี้กันด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะมาสั้นๆนะครับคุณผู้ชมครับไม่มีสาระแก่นสารอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ